สนับสนุนโดย สบู่เบนเนต C&E ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับ1 9 ปีซ้อน
พาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล500มิลลิกรัม โดยบริษัทมาสแลบจำกัดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาม่าโอเค สควิดอิงสเกมไหม เปิดจิบสัมผัสใหม่ จากชาเขียวโออิชิกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโด ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ใครก็ต้องใจสั่นกับคาคุนิราเมน ฟินกับหมูคาคุนิชิ้นใหญ่ นุ่มละลายในปากในน้ำซุปใหม่ หอมน้ำมันกระเทียมดำรสกลมกล่อมคาคุนิคาคุนิที่
8番ラーメン。
รู้ไหมครับวัณโรคแพร่กระจายทางการหายใจ เราอาจป่วยหรือมีวัณโรคระยะแฝงโดยไม่รู้ตัว
ยิ่งมีความสุ่มเสี่ยงเหล่านี้ติดเชื้อและป่วยได้ง่าย
หมอดวงชะตาเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่หมอดูครับ ยิ่งรู้เร็ว
ก็รักษาหาย ไม่แพร่กระจาย และไม่ตีตรา
สงสัย
เสี่ยง สแกน QR นี้
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
อัพคลาสให้สุดกับรุ่นพิเศษ Yamaha Grand Filano Special Edition สีใหม่ Magma Black พร้อมโช้คอัพ Öhlins พิเศษ 5,000 คันเท่านั้น
กระทรวงอวเชิญร่วมงาน One Stop Open House 2024 จุดประกายแรงบันดาลใจให้เยาวชนเลือกเส้นทางการศึกษา และอาชีพที่พวกเขาใฝ่ฝัน พบกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮอลล์12 ระหว่างวันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2567 ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
เคล็ดขัดยอกนีโอติก้าบาล์ม ปวดกล้ามเนื้อนีโอติก้าบาล์มกล้ามเนื้อตึงนีโอติก้าบาล์มนีโอติก้าบาล์มครีมทาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอกกล้ามเนื้อตึง ใช้นีโอติก้าบาล์ม
ใหม่เจเล่บิวตี้มีไฟเบอร์ เพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาหมักคอมบูชา อร่อย ลองเลย
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โฮมโปรฉลองครั้งใหญ่ 28 ปี มหัศจรรย์สัปดาห์ที่ 4 22 ถึง 28 พฤศจิกายน 2567 ไดกิน เครื่องปรับอากาศติดผนัง 12,300 BTU 19,990 บาท ฟรีติดตั้ง คอนเซปต์ชุดห้องนอน 5 ฟุต 15,900 บาท ฟรี ส่งประกอบ เซอร์เกรส กระเบื้องพื้น 40 คูณ 40 เซนติเมตร 269 บาทต่อกล่อง ผ่อน 0%ทั้งร้าน เริ่มต้นเพียง 2,000 บาท ที่โฮมโปรทุกสาขาและออนไลน์
ฝุ่น เชื้อรา และแบคทีเรียจากพื้นผิวที่เสื่อมสภาพ อยู่ใกล้ตัวเราทุกลมหายใจ ช่วยลดโอกาสการเกิดด้วยซูเปอร์ชิลที่มีเทคโนโลยี ช่วยป้องกันพื้นผิวไม่ให้เสื่อมสภาพ ช่วยกัน repaint บ้านให้สวยด้วย TOA
สุขภาพดีคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา นิวฟาวิตพลัส ยาเม็ดวิตามินบีรวม และยีสต์เคลือบฟิล์ม ป้องกันการขาดวิตามินบีรวม เช่นโรคเหน็บชา โรคโลหิตจาง โรคขาดวิตามินบี นิวฟาวิตพลัส ความห่วงใยจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ใหม่ p a u s a Long Life Gold Plus ช่วยป้องกันเขม่ารวมตัวกันด้วย MRT เทคโนโลยีเพื่อช่วยปกป้องระบบ EGR แรงแซงขาด ชีวิตไปได้ไกลกว่าทั้งรถทั้งคุณ ใหม่ p a u s a Long Life Gold Plus Pulsar
คุณวิไลครับ ผลการตรวจชิ้นเนื้อ คุณเป็นมะเร็งเต้านมครับ
อ๋อ มีประกันสุขภาพค่ะ
ตกใจแป๊บเดียว
โดยปกติแล้วค่าใช้จ่ายการรักษาจะค่อนข้างสูง มีทั้งค่าผ่าตัด ค่าทำคีโม แล้วยังมีค่ายาต่อเนื่องอีกครับ
ไปดูความกังวลแบบ slow กันดีกว่าครับ
ประกันสุขภาพก็จ่ายแค่ค่ารักษาตอนนอนโรงพยาบาล นอนนานๆแล้วร้านข้าวต้มก็ต้องปิด แล้วค่ากินลูก ค่าเทอมลูก ค่าผ่อนรถผ่อนบ้าน
มีประกันโรคร้ายแรงด้วยค่ะ
มีหน้าล่ะ ถึงตกใจแค่แป๊บเดียว เพราะมีประกันโรคร้ายแรง AIA แค่ตรวจเจอก็ได้เงินก่อน ไปจัดการค่าใช้จ่ายอื่นๆ นอกโรงพยาบาลได้สบาย
แม่เป็นมะเร็ง
ยื่นเอกสารเพื่อเคลมสินไหมได้เลยนะครับ
อย่างนี้ก็รักษาโรงพยาบาลที่หมอเก่งๆได้เลยใช่ไหมครับ
เลือกตามที่สะดวกได้เลยครับ
ตกใจแป๊บเดียว เพราะประกันโรคร้ายแรง AIA อยากให้คุณสบายใจ ในวินาทีที่จำเป็นที่สุด ติดต่อตัวแทนหรือสายด่วนโทร 1581
SC Johnson.
เรื่องเล่าเช้านี้6:50 นาทีท่านผู้ชม แต่ละเรื่องแต่ละวันอย่างที่แจ้งท่านผู้ชมนะครับ